อะไรของมึง
ทำไมลูกกู
พี่เราพี่ไม่ไม่ได้สัญญาพี่นะ
ไม่เหลืออะไรที่ถูกใจเธอ
ส่งของครับ
ทำไมนานขนาดนี้
ขอโทษครับพี่ออเดอร์เยอะมากนะครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
เอ่อพี่ขอน้ำร้อนหน่อยได้ไหมครับทางวันไม่ได้กินข้าวเลย
ได้ครับน้อง น้องเข้ามาก่อน
ขอบคุณครับพี่
น้องทำอะไรอ่ะ
ยังเลยแม่ครับ เพิ่งสั่งมากินตูตี ไม่ได้ออกไปแม่ อยู่บ้านถ้าแกเช่าให้นะ สั่งยังไม่ก็ดีแม่ แล้วค่อยว่ากัน วันก่อนนะครับ
มาม่าน้องเสร็จแล้วนะครับ อาหารเย็นหมดแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ อย่ารีวิวให้ผมหนึ่งดาวนะครับ
ไม่ครับ ที่ท้องไม่ค่อยดีกินเองไม่ได้น้องเอาอันนี้ไปกินครับ แต่ผมกินอันนี้เอง
ทำไมหนูไม่รู้
ส่งของครับ
พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมอะดึกขนาดนี้แล้วแฟนหนูยังไม่กลับบ้านเลย ช่วยหนูคิดหน่อยว่าต้องทำไงดี
ไม่ค่อยดีมั้ง
แต่หนูรีวิวให้ห้าดาวเลย
โอ้ยแล้วผมลองดูนะ
พี่ดึกขนาดนี้แล้วพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ต้องดูอารมณ์กู อารมณ์ดีแล้วก็จะกลับ อารมณ์ไม่ดีแล้วไม่กลับแม่งเลย
คืนนี้เขาไม่กลับมาแล้วหรอ
พูดเบาๆหน่อยเขายังไม่วางเลย ไม่เป็นไรพี่ ค่อยๆกินไปวางก่อนนะคะ
ผมว่าแฟนน้องน่าจะรีบกลับมาแล้วนะ งั้นผมกลับก่อนแล้วนะครับ กินข้าวด้วยนะครับ
มีชาวบ้านแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโบกมืออยู่บนดาดฟ้าจะสองชั่วโมงแล้ว ขึ้นไปดูเขาหน่อยดีกว่า
A few minutes later.
มีชาวบ้านแจ้งว่ามีผู้ชายผู้หญิงสองคนติดอยู่บนดาดฟ้าจะหกชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนดีกว่า
A few moments later.
เฮ้ยทำไมให้ไปส่งบนดาดฟ้านะ อ๋อ พวกนั้นแน่เลย
เฮ้ยเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย ที่เล่นกันจริงๆเขียนเต้นกันทุกวันเลย มองเลยมึงไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่อย่างนี้หรอก
ผมต้องหาเงินเยอะๆ จะได้บ้านใหญ่ๆอย่างนี้ ส่งของครับพี่
น้องๆวางหรือเปล่า ช่วยยกของหน่อย เดี๋ยวให้เงินพิเศษ
รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม
พี่อยู่นี่ได้ไงอะ
มาหาเงินเพื่อซื้อบ้านใหญ่ๆ แล้วตัวเองทำไมอยู่นี่อ่ะ
ต้องอยู่นี่สินี่ก็ลูกสาวฉัน อันนี้ก็ของฉัน อันนี้ก็ของฉัน เป็นของฉันหมดเลย
นานี้ คุณสวยครับ
ว่าไง
ไม่ได้เอาคุณเจมาเหรอ
เออเออใช่ใช่
หาผมไง
พี่เปิดได้เหรอ
เปิดได้ เมื่อที่หนึ่งพันบาท
โอเคหนึ่งพันก็หนึ่งพันเอาไป
ผมเปิดประตูบ้านหนึ่งพันบาท แต่ว่าเปิดประตูล้อต้องสองพันบาทนะ
สองพันเลยเหรอ
ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร
เออเออสองพันก็สองพันเอาไป
น้องๆถ่ายบ้านหน่อยถ่ายบ้านหน่อย
อ้าวรถพี่เหรอชิบหายแล้ว เงินที่หายไปสองพันอะเธอเอาไปใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
ถ้าเธอไม่ได้เอาไปแล้วเงินมันจะหายไปได้ยังไง
ไม่ได้เอาไปจริงๆครับ
เป็นอะไรกันนะครับ
พี่เขากลับมาหาเงิน ผมก็ให้เขาไปเลย แต่เขา
ในนี้มีหมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้เหลือแปดพันอีกสองพันถ้าเขาไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไป
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆครับ
ผมชื่อหนงครับ รายนี้มีเท่าไหร่
แปดพัน
คุณเงินหายไปทั้งหมดเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
ขอโทษนะครับ เงินที่น้องเขาเก็บได้ไม่ใช่ของพี่แล้วเลย ไปน้อง
พี่หนูขอโทษเงินหนูเองพี่ขอโทษ พี่คะไปสนามบินค่ะ
อ่ะได้ครับน้อง
เฮ้ยพี่พี่มองอะไรอ่ะ พี่ดูอะไรอ่ะ ไอ้ลามก
มองอะไร กูถอยรถ
พี่ถอยรถเหรอ งั้นเดี๋ยวหนูช่วยดูให้ ถอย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 
น้องครับเจ๊เบงครับ เอาวันนี้ด้วยเท่าไหร่ครับ
สี่พันครับ
พี่เป็นนะผมรับสายก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรแล้วผมจ่ายเอง อืมไม่ต้องทอนแล้ว
เฮ้ยพี่จ่ายได้ไงอ่ะผมว่าผมจ่ายไม่ใช่หรอ
งั้นมึงจ่ายเถอะ จ่ายสิ
But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn.
ยินดีด้วยคุณได้รางวัล
อุ้ย อุ้ย
คุณกำลังมีโชคเล่นอีกสิ
อุ้ย
รางวัลใหญ่ใกล้มาแล้ว ครั้งนี้รางวัลใหญ่ออกแน่ โบนัสมาแล้วทุ่มหมดตัวเลย ขอบคุณนะไอ้โง่ ขอบคุณนะไอ้โง่ ขอบคุณนะไอ้โง่
ให้น้อง มีสองใบเลือกสักใบหนึ่งสิ เอ็งโง่ เนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยเอ็งโง่
เนี่ยสองใบเลือกสักใบหนึ่งสิ
ปวดยังไงคุณโง่
โง่จริงๆ ที่รักที่รักดูนี่สิคนโง่
เอามีสองใบเลือกไปใบหนึ่งดิ
โง่จริงๆ
โง่เอ้ย
เราโง่จริงหรือเปล่าทำไมไม่เอาแบงค์ร้อย
ถ้าเอาเป็นร้อยแค่จะมาให้ตังค์อีกเห็นไหม ตรงนี้มากกว่าเป็นร้อยแล้ว
อืม จริงว่ะ
เอ๊ะพี่ครับอันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เอ่อทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบครับ
อ่ะได้ได้ เฮ้ยไม่มีเศษเงินที่รับมีไหม
มีมีอ่ะสามร้อย
อ่าขอบคุณครับ อ่าสามร้อย อ่ะ
เออทำทงสามสิบ
อืม อ่ะที่เราเอาไปยี่สิบบาทก่อนผมเก็บไว้สิบบาทนั่งรถเมล์นะ เอ๊ะ ไม่ถูกต้องว่ะ ผม ยืมของที่รักสามร้อยบาทอ่าตรงนี้คืนไปแล้วยี่สิบบาทอ่าเท่ากับว่า ติดที่รักอยู่สองร้อยแปดสิบบาท วับวับของผมก็สิบบาทก็สองร้อยเก้าสิบบาทเอง เหลือยี่สิบบาทหายไหนหายไปไหนวะ
เออว่ะแล้วอีสิบบาทหายไปไหนวะเอามาดิ
เออ เอาตังค์มา
เท่าไหร่อะพี่
ถ้าวันนี้ไม่ได้หมื่นห้าที่ไม่ได้ไปแน่นอน
เรื่องอะไรต้องให้หมื่นห้าปกติจอดรถแค่สิบบาทไม่ใช่หรอ
ถ้าวันนี้ไม่ได้ไปให้หมื่นห้าพี่ไม่ได้ไปแน่นอน
ตกลงจะหาเรื่องใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาดูหน่อย
เอาเงินให้เขาเถอะหมื่นห้ารีบ
ไปกลัวอะไรมัน เดี๋ยวกูลงไปดูเอง เรื่องอะไรต้องให้หมื่นห้า
ถ้าวันนี้มาได้หมื่นห้าพี่มาได้แบนแน่นอน ดูสิขากูไปหมดแล้ว เจ็บชิบเป่งเลย
ชิบหายแล้วกูหมื่นหนึ่งได้ไหมพี่
ไม่ได้ เจ็บชิบเป่งเลยกู
เฮียครับ วันนี้ผมขับหรือว่าเฮียขับครับ
ช่วงนี้คุณเก็บขี้หน้าเยอะ เอาเป็นปลอดภัยดีกว่า ผมขับเองเลยกัน
ไม่ก็ดีมั้งเฮีย
ไม่เป็นไรหรอก แล้วผมขับเอง
ได้ครับ
ไปเลย
นี่กูตบคนขับรถมึงนะ วันหน้ากูตบมึงแน่ ขอโทษนะครับ
ตัวเอง หนังเราก็ดูไปแล้ว ข้าวเราก็กินไปแล้ว สงสัยเราต้องไปพักผ่อนแล้วแหละ
อ๋อ ได้ได้ แล้วส่งตัวเองกลับบ้านนะ
ไม่ได้เอากุญแจมาว่ะ
แล้วพ่อแม่ไม่อยู่บ้านเหรอ
พ่อแม่กลับต่างจังหวัดหมดเลยอะ
เอาปะมาหรือเปล่า
เอามา อยู่ในกระเป๋านี่ไง
ได้ได้ไป
งั้นหนูขอนอนก่อนนะ
ตื่นตื่นตื่นถึงแล้วก็ตัวเอง
ตรงนี้ที่ไหนอะ
ถึงโคราชแล้วไง
สองร้อยกว่ากิโล มึงมาส่งกูถึงที่เลยเหรอ กูว่าแล้วมึงถามกูทำไมว่ากูเอาบัตรมาหรือเปล่า
ผมแค่ถามเฉย
ไอ้ผู้ชายโง่